วันนี้มีเลขกระทันหันค่ะมีเลขด่วนนะคะมีเลขด่วนแจ้งเข้ามา1หางค่ะนะที่รักนะคะ
ทำไมต้องเรียกเป็นหาง
เขาเรียกอะไรคะ1ชุดชุดไม่ได้ชุดต้องมีหลายตัวอาจารย์หางก็ถูกแล้ว
ต้องเรียกว่าเลขสายด่วน
ใส่ด่วนไม่ด่วนของหนูว่าเลขด่วนในที่นี้คือเกิดเหตุการณ์กระทันหันอุบัติเหตุใกล้ๆนะคะใกล้ๆตัวเองนะคะ
มีเลขแบบ
ก็เลยมีเลขมาฝาก
เลขด่วนๆเลยใช่ไหม
มีเลขด่วนๆมาฝากนะคะซึ่งปกติเราไม่ได้มีเลขด่วนๆมาฝากเนาะอาจารย์เนาะวันนี้ก็เดี๋ยวจะบอกเลขด่วนๆให้นะคะพอดีพอดีจริงๆค่ะที่รักค่ะนะคะอ้าวของอย่างนี้มันไม่แน่เนาะสวัสดีที่รักเพจนี้ชื่อเพจอะไรจ๊ะ อาจารย์ชัดอาจารย์เข้บ้านธรรมะบารมีสวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวอาจารย์เข้จะสรุปเรื่องของหวยแล้วก็จะบอกเลขด่วนให้นะคะเลขด่วนในที่นี้คือเลขกระทันหันนะคะ เพิ่งได้กระทันหันมาเมื่อกี้นี่เองจริงๆค่ะนะคะแล้วก็คิดซะว่า แบ่งปันเพื่อนๆตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะพูดดีไหมเดี๋ยวจะบอกอาจารย์เคร้อยเลขเยอะจังเลยแต่อาจารย์เคไม่ร้อยเลขอย่างเดียวอาจารย์เคร้อยรัก
รักกันเถิดนะจ๊ะ
<laughs> รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ออกมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องขยับมาไกลๆพ่อแม่พี่น้องวันนี้มีเลข ด่วนจีไปรษณีย์จ๋ามาค่ะนะคะเฮ้ย ไม่แน่ละอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้ที่รักนะคะ งวดนี้มีแต่เลข สวยๆหรูๆดูดีทั้งนั้นเลยนะจ๊ะที่รักค่ะนะคะ อาจารย์ค่ะหนูวานขอหน้าจอนิดนึงค่ะสวัสดีที่รัก ฉันมากับหวยวันนี้อาจารย์แค่จะปล่อย CF ที่แถมเลขธูปเป็นวันสุดท้ายนะคะที่แถมเลขธูปเป็นวันสุดท้ายหลังจากนี้จะไม่ได้แหละนะคะนะเดี๋ยวมันจะไปกระชั้นกันนะคะเดี๋ยวมันจะไปกระชั้นชิดกันเนาะอาจารย์เนาะถูกต้องไหมจะเป็นอีกวันนี้อีกวันนึงที่แถมเลขธูปที่หน้าตาแบบนี้ นะคะแล้วสำหรับใครที่รอรอบหน้าก็คือต้องรอเลยนะคะที่รักไม่งั้นรอรุ้คลิปวิดีโอกับอาจารย์เคหน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่ของเก่านะอาจารย์เค ชูให้ดูเพื่อว่าเลขเนี่ยแถมแผ่นธูปไปแบบนี้นะคะ นะเป็นวันสุดท้ายค่ะที่รักค่ะนะคะหรือใคร CF ไว้อยากจะได้เลขธูปไปด้วยก็คือโอนพรุ่งนี้น่าจะได้เป็นวันสุดท้ายแหละนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกระชั้นชิดกับตอนที่จุดเลข จุดปล่อยคลิปวิดีโอจุดธูปนะคะนะที่รักนะคะส่วนใครที่ฟังอาจารย์แค่อยู่ตอนนี้อยากได้เลขนะคะมีเลขปัจจุบันทันด่วนตีได้เมื่อกี้เองไม่ใช่เลขในฝันนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ใช่เลขฝันดีนะคะแต่ว่าเป็นเลขตีเลยให้แล้วนะคะ ตีให้แล้วนะตีจนน่วมเลยนะยังไงก็ออกนะหลักดูจากลักษณะการตีแล้วต้องออกแน่นอน <laughs> เลข มีคนถามอาจารย์เข้ว่าเลขเด่นอะไรมาวันนี้อาจารย์เข้จะตอบเรื่องเลขเด่นด้วยนะคะที่รักใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงค่ะ
รู้สึก
เพราะว่า เดือนนี้อาจารย์เข้ยังไม่ได้บอกเลขเด่นเนาะว่าเด่นอะไรมานะคะ ทันไหมเอ่ย ทันไหมจ๊ะ
ขอเด่นเลยใช่ไหม
ขอเด่นเลยเหรอขอเด่นเดี๋ยวดูหน้าจอนิดนึงค่ะยังไม่ได้เรียกไลค์เรียกแชร์ก็เลยว่ามีความรู้สึกว่าอุ้ยยังไม่เห็นหน้าจอเลยนะคะอาจารย์แค่ไลฟ์สดผ่านกล้องเนาะ
ไม่ขอไม่
จะไม่เห็นหน้าจอ
ขอเด่นวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่เลขเด่นวันนี้เลยแล้วก็เลขด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเมื่อกี้นี้ด้วยค่ะนะคะที่รักนะ
ไป
ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า
ไปรษณีย์มาส่งเลยใช่ไหม
ไปรษณีย์มาส่งแวบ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 เลยนะคะ ตกใจเลยค่ะที่รักนะคะนะคะกระชั้นชิดเลยค่ะนะคะใครที่ฟังอยู่ที่รักขาตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราหน่อยได้เลยวันนี้อาจารย์แค่จะบอกเลขเด่นและเลขด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะเลขด่วนจีไปรษณีย์จ๋าให้กับพี่นะ
กำลังดู
<laughs> เลขเด่นก่อน เลขที่เจอในสูตรเยอะที่สุดนะคะมีเลขอะไรบ้าง เลขแรกค่ะที่รัก มีเลข6ค่ะ เจอในสูตรเยอะหน่อยนะมีเลข6ระวังกระดกเป็น9ด้วยนะระวังกระดกเป็น9ด้วยนะคะ วันงวดนี้เจอเลข6ระวังกระดกเป็น9เลขที่2ที่เจอเยอะมากที่สุดนะทันไหมเอ่ยอาจารย์อารมณ์ดีขอบพระคุณพี่อำไพจ้ะพี่จ๋าสวัสดีเจ๊เจี๊ยบจ้า สวัสดีคุณสุดท้ายของการปล่อย CF สินค้าที่แถมเลขธูปเป็นแบบนี้ให้แต่ว่าไม่ได้ว่าหยุด CF นะหมายถึงว่าวันที่จะแจกเลขธูปให้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายใครอยากได้อะไรนะคะให้พิมพ์รหัสได้เลยเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้นให้นะคะอ่ะ เลขที่ เจอมากที่สุดในสูตรของงวดนี้คือ6ค่ะระวังกระดกเป็น9เลขที่2ที่เจอบ่อยค่ะเด่นเขียนให้หน่อยค่ะเด่นเลขเน้นนะคะที่เจอบ่อยนะคะ6กับ3ที่เจอบ่อยนะที่รักนะคะแล้วก็ระวัง6กระดกเป็น9ก็ที่รักขานะวันนี้อาจารย์สวยมาก <laughs> พี่จ๋าขอบพระคุณคุณเอ๋มากๆค่ะนะคะแสดงว่าผมตรงก็ดี นึกไม่ออกแล้วนะคะตั้งแต่ ตัดก่อนน้องท้องน้องชัชชาตินะคะอาจารย์เนาะที่ผมตรงอะเนาะนานมากแล้วนะคะ อ่ะ ทันไหมจ๊ะพี่จ๋าทันไหมเอ่ยอ่ะ ต่อไปจ้ะ เลข3กับเลข6เนี่ยมันจะไปตรงกับชุด2ตัวอาจารย์ชัดขึ้นชุด2ตัวให้อาจารย์เคหน่อยค่ะ ชุด2ตัวจะไปอยู่ชุดที่ อาจารย์เคชอบคือชุดที่3ชุดที่1และชุดที่4ค่ะนะคะชุดที่1และชุดที่4จะไปตรงกับ3 5 4 8 5 9ระวังกระดกเป็น5 6นะและไปตรงชุดที่4ก็คือ6 3นะคะ9 3นะระวัง63เนี่ยระวังกระดกเป็น93นะ63 67 18เน้น63แล้วก็67ค่ะนะฮะ ทันไหมจ๊ะพี่จ๋านะอยากได้สักครู่หนึ่งจ้ะพี่จ๋านะคะ หูจริงๆตั้งใจจะอาจารย์ชัดตั้งใจจะมาปล่อยแล้วราคาสูงเลยใช่ไหม
ที่จริงของเขาต่ำสุดคือ599อาจารย์
ต่ำสุดคือ599วันนี้หนูให้แฟนเพจ399ได้ไหมนะ3ตัวเด่นนะ เป็นเลขที่เน้นซื้อเฉพาะ3ตัวข้างท้ายลอตเตอรี่นะคะ3ตัวข้างท้ายลอตเตอรี่เลยนะคะ3 5 8 3 5 8ทันไหมที่รักทันไหม3 5 8นะคะ2 7 6ระวังกระดกเป็น279เด้อที่รักเด้อนะคะแล้วก็4 9 2 4 9 2นะคะนะ4 3หางนี้นะคะอาจารย์เข้เน้นให้คือ276ระวังกระดกเป็น279 279นี่เป็นเลขที่ไปจองรถมานะคะนะส่วน492เป็นอีกหางหนึ่งที่ชอบค่ะอยู่ตรงนี้มีแค่2ตัวเท่านั้น เลขเบิ้ลมีแค่2ตัวเท่านั้นค่ะนะคะเลขเบิ้ลเลขแรกค่ะที่รัก55ระวังกระดกเป็น56นะที่รักนะคะนะคะ
อาจารย์อยากได้อะไรได้พี่เหรอคะ
คะ
อาจารย์อยากได้อะไรปะคะ
ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วค่ะ
เห็นมองอาจารย์ชัด
หนูมองอาจารย์จะรอแต่ว่าตอนนี้หนูปล่อยเรียบร้อยหมดแล้วค่ะนะคะ
จริงเหรอ
ต่อไปค่ะที่รักขานะคะต่อไปเป็นเลข เป็นเลข3ตัวปัจจุบันทันด่วนด่วนจีไปทนีจ๋านะคะเป็นเลขที่ยังไม่ได้บอกใครเป็นเลขที่เพิ่มมานะคะคือ368 368ทันไหมจ๊ะที่รักขา368 368นะคะ นะทันไหมทันไหมจ๊ะที่รักนะคะ ทันไหมจ๊ะ ทันไหมเอ่ย เดี๋ยวอาจารย์แค่จะปล่อยรหัสนี้อาจารย์ชัดขึ้นให้หน่อยจ้า
ไหนคะ
รหัสนี้ค่ะมี กี่ชุดนะคะอาจารย์
ยังไม่ได้ตาม
จ้ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์แค่จะปล่อยรุ่นนี้พี่ๆไม่เคยได้มาก่อนแน่นอน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปลุกเสกหลายรอบมากเลยนะคะนะก่อนหน้าที่จะไปคำชะโนดแล้วกะคำชะโนดกับ